อันนี้พันห้าสี่ห้าหนึ่ง
ข้าวข้าวสวยใช่ไหมครับ
ห้าสี่ห้าหนึ่งข้าวสวย
ข้าวสวย
ก็ขอ
อืมกอขอ
จุดเด่นของพันธุ์นี้ ถ้าลงเราดำนะ มันจะได้เนื้อดีไร่ละเป็นเกวียน
โอ้
จริง
ไร่ละเป็นเกวียนเลย
ชื่อชุบศรีกำแหง
ครับแม่ชุบศรีกำแหง
อยู่ แม่ชุบศรีกำแหง อยู่อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร
ครับผม
มีอาชีพทำการเกษตร
การเกษตร
แล้วตอนนี้มาเพิ่มเรื่องดำนาด้วย
โอ้
มีรถดำนา มีเพาะกล้าขาย
ตอนนี้หลักๆก็คือเพาะกล้าขาย แล้วก็มีรถรับจ้างดำนาด้วย
ไร่ละหนึ่งพัน
อืม หนึ่งไร่นี้แพงไหมแม่หนึ่งพันบาท
ข้าว หนึ่งไร่หนึ่งพันบาท แต่ว่าต้องเป็นข้าวของเจ้าของนา
ข้าวเจ้าของนาสั่งไว้เราก็มาทำแบบสวยๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วถาดหนึ่งเนี่ยเราขายเท่าไหร่ครับ
ถาดนึงขายสิบบาท
ถาดถาดที่เป็นเขียวๆแบบนี้สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวอะไรก็
ราคาเดียวกัน
สิบบาทเหมือนกันราคาเดียวกัน คือข้าวลูกค้านี่ไม่ต้องนำมา เรามีข้าวให้เรียบร้อย
เขาเอามาเขาเอามา
อ๋อเขาเอามาให้เราเพาะให้
แล้วแต่ว่าเจ้าของนาจะเอาพันธุ์อะไรมา
อืม คือเจ้าของนา ปีนี้มีแผนว่าจะดำนาอะไร
ใช่
ข้าวเหนียวข้าวสวยก็คือเม็ดพันธุ์มาให้เรา เราก็มีหน้าที่
เพาะ
เพาะอย่างเดียว แล้วการเพาะนี่มันยากไหมแม่
ประมาณ การเพาะ ถ้าน้ำไม่ท่วมมันก็ไม่ยากหรอก
อืมแล้ว
เวลาเราลงวันแรกสองวันถ้าน้ำท่วมคือเสีย
เสียหายเลย
ต้องพยายามเอาน้ำออกให้ได้
ครับ อย่างเพาะในถาดนี้เราก็จะมีเครื่อง
มีเครื่องเพาะ
มีเครื่องเพาะไม่ไม่ต้องโรยแบบมือใช่ไหม <laughs> คือทันสมัยแล้ว แล้วก็ออกมาเป็น ที่อย่างที่เราเห็นนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เวลาเพาะแล้วประมาณห้าวันเราก็จะเอามาลงแผงแบบแบบนี้
อ๋อลงแผงแบบนี้ อ่าแม่พาเดินไปดูหน่อยนะครับ คือลงแผงแบบต้องคุมสแลนด้วยใช่ไหมครับ
คุมด้วย เพราะว่ากันแสงแดดกันอะไร
อืม
ข้าวก็จะแข็งแรง
อย่างน้ำนี่มีอุปสรรคไหมครับ ในการทำ
น้ำไม่มีเพราะว่าเรามี
มีมีคลอง
มีนี้มีเสา ใช้ตะเมิด
อ๋อ คือเราระบบน้ำเราหายห่วงได้
ระบบน้ำหายห่วง
ก็คือทำได้ทั้งปี เพราะจากนี้กำแพงเพชรนี่เขาเขาจะทำเป็นนา
จ้ะ
นาปังใช่ไหมครับแม่
กำแพงเพชรเขาทำกันทั้งปีนะ
ทำข้าวได้ทั้งปี
ได้ทั้งปี
อันนี้คือข้าวอายุกี่เดือนครับ กี่กี่วันที่เราคุมไว้
นี่คือข้าวอายุประมาณร้อยร้อยห้าวันร้อยสิบวัน
อืม ก็คือร้อยห้าวันคือได้รวงเลย
ใช่
โอ้ที่ที่เราเห็นนี่ผ้าแสดงกลุ่มนี้กี่วันครับเนี่ย
อันนี้ผ้าแสดงคุมเจ็ดวัน
เจ็ดวัน แล้วกี่วันเราถึงจะสามารถ ส่งให้ลูกค้าเอาไปดำปากดำได้
สิบแปดถึงยี่สิบวัน
สิบแปดถึงยี่สิบวัน จะได้ประมาณไหนครับเนี่ย สิบแปดถึงยี่สิบวัน
อันโน้นอันโน้นสิบแปดวัน
อืม ก็จะเก็บม้วนม้วนใส่รถไปเลย
ใช่ อย่างที่ไปเมื่อกี้แหละ
อืม อันนี้แม่ทำทั้งหมดเนี่ยใช้พื้นที่กี่ไร่ครับ